สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมของนินทาดาราทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาดามจะมานินทาสาวสวยสตรองนะคะ ต้องยกให้สาวแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญนะคะ สาวสวยคนนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ ลูกสาวเป็นน้องปีใหม่น่ารักมากมายเลยนะคะ สาวแอฟเป็นนักแสดงอิสระและก็เป็นพิธีกรนะคะ สาวแอฟเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันก็รวมเป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งสวยขึ้นทุกวันใครจะเชื่อว่าสาวอายุ สี่สิบสอง ใบหน้านี่จะอ่อนเยาว์ขนาดนี้นะคะ แสดงหนังกับเด็กๆรุ่นน้องๆเนี่ยนะคะ เคมีเข้ากันมากเลยนะคะ สาวแอฟทักษอรเป็นสาวสวยมีความสามารถและเก่งสุดๆเลยนะคะ อย่างเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคหกเนี่ยนะคะ มาดามนะคะ ยอมรับเลยว่าชมทุกตอนทุกภาคเลยนะคะ ชอบมากๆเลยนะ ความสามารถพิเศษนะ อุ้มท้องก็มาแสดงนะ มากองถ่ายทุกวันเลยนะคะ ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะคะ เป็นสาวที่สตรองมากๆเลยนะคะ เป็นคุณแม่ที่เก่งมากๆ ถึงแม้ว่าชีวิตการสมรสหรือว่าชีวิตคู่จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ชีวิตในหน้าที่การงานและการแสดงและพิธีกรสาวแอฟนะคะ กินขาดนะคะ เป็นสาวที่มีสปิริตสูงนะคะ สวยนะคะ สุภาพอ่อนน้อมนะคะ น่ารักนะคะเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกได้เก่งนะคะ น้องปีใหม่น่ารักเฉลียวฉลาดมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้จากที่สาวแอฟและน้องปีใหม่นะคะ ออกงานคู่ด้วยกันเป็นประจำนะคะ เป็นคุณแม่คุณลูกที่ช่วยกันหาเงินเก่งมีความสามารถและสตรองด้วยกันทั้งสองคนนะคะ เป็นคุณแม่ที่สอนลูกได้ดีมากเลยนะคะ น้องปีใหม่นี่ติดดินมากๆนะคะ เข้าได้กับทุกคนที่เป็นเพื่อนสาวแอฟนะคะ และเป็น เอฟ ซี ของสาวแอฟเลยนะคะ เอฟ ซี ของสาวแอฟและแฟนๆทุกคนก็เลยรักน้องปีใหม่ไม่แพ้สาวแอฟเลยล่ะค่ะ เราจะเห็นได้จากงานโชว์ตัวต่างๆของสาวแอฟและน้องปีใหม่นะคะ ว่าจะมีคนกรี๊ดกราดนะคะ เอฟ ซี กรี๊ดกราดไม่แพ้สาวแอฟทักษอรเลยค่ะนะคะ ความน่ารักมาเต็มนะคะ inner มาเต็มเลยนะคะ น้องปีใหม่นะคะ รักคุณแม่ก็ต้องรักคุณลูกด้วยนะคะ ความน่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีหนุ่มๆนะคะ มาส่งขนมจีบให้สาวแอฟเยอะแยะมากมายนะคะ ผู้ชายผู้โชคดีที่จะเข้ามาในชีวิตของสาวแอฟทักษอรนะคะ จะต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนนะคะ คนไหนดีจริงจริงใจรักสาวแอฟทักษอรจริงรักน้องปีใหม่จริง ก็ต้องได้รับการยอมรับจากสองแม่ลูกนี้นะคะ คนที่ใช่มักจะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ เป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกสุดสตรองนะคะ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ เป็นขวัญใจของ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยค่ะ คุณแม่แสนสวยและสตรองนะคะ เลี้ยงลูกได้สุดยอดมากๆเลยนะคะ ดูแลลูกทุกอย่างเลยนะคะ เป็นคุณแม่ตัวอย่างจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณรูปสวยๆของสาวแอฟจาก ไอ จี แอฟทักษอรนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมของนินทาดาราทุกๆท่านรักนะคะ รักนะรักนะ จุ๊บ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 